1505ครับมา สวยๆหล่อๆอย่างนี้แหละครับเดิมๆไม่แกะไม่เปิดนะ รุ่นนี้มีไดตะกร้อนะครับ ขาดน้ำให้ทุกตัวดูความสวยครับไดเหลืองๆให้ ไปฟังเสียงครับฟังเสียง วัดรถไม่มีไหน เดี๋ยวน้ำมันขึ้นก่อนนะครับ โอ้ขึ้นไปขึ้นไป แถวแถว โอ้ ไม่น้ำมันดังไม่หลวมนะครับ ไม่ไอไม่หลวมไม่ดัง โอเคไป โอ้โหแรงอัดแรงเหวี่ยงนี่ดีมากครับรุ่นนี้เป็นสวิตช์ไฟดับอย่างเดียวไม่ใช่ไฟแช่นะครับแจ๋วครับ